สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Go Series ใหม่ ฉลอง 50 ปีทอง Isuzu
ถ้าเกิดพูดถึงการหาเสียงนะคะแล้วก็พูดถึงการซื้อเสียงเนี่ยมีไหมในมาเลเซียนะคะทางพรรคฝ่ายค้านเองเนี่ยออกมาบอกนะคะว่ากล่าวหารัฐบาลแหละค่ะว่ามีการใช้กลโกงทุกรูปแบบเพื่อให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยชนะการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการซื้อเสียงหรือว่าใช้บัตรผีนะคะโดยที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมีการใส่ชื่ออาจจะเป็นคนที่ตายไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าบางทีเนี่ยก็จะมีชื่อของเด็กปรากฏอยู่ในรายชื่อผู้มีสิทธิ์แบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันพรรคฝ่ายค้านก็รีบออกมาโวยก่อนเลยนะคะทางด้านของคณะกรรมการการเลือกตั้งของมาเลเซียเนี่ยเขาก็พยายามแล้วค่ะว่าจะให้การเลือกตั้งเนี่ยบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะจะให้ปั๊มหมึกชนิดแบบติดแน่นเลยจะได้เห็นไปเลยว่าคุณมาแล้วคุณมาไม่ได้อีกวันนั้นล้างยังไงก็ล้างไม่ออกนะคะแต่ปรากฏว่ามีกรณียกเว้น
ครับ ครับ อืมฮึ
บางกรณีไม่ต้องปั๊มก็ได้อย่างนี้เป็นต้นก็เลยเกิดเป็นข้อสงสัยขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะไม่มีการยกเลิกการลงคะแนนทางไปรษณีย์ค่ะเท่านั้นแหละค่ะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ยกเลิกแปลว่ายังส่งทางไปรษณีย์ได้เอาละไม่รู้ละไปรษณีย์มันมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งหรือว่าการเปลี่ยนแปลงระเบียบการสมัครค่ะซึ่งตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเลยนะคะ
อืมฮึ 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 อืมฮึ
ปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งของมาเลเซียเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากที่อยู่ๆก็มาเปลี่ยนระเบียบเอานาทีสุดท้ายเลยนะคะโดยที่บอกว่าจะต้องติดอากรสแตมป์บนใบสมัครด้วย
ใช่ครับ
มาเปลี่ยนกันแบบไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าที่จะปิดการรับสมัครนะก็เลยทำให้ทางด้านของผู้สมัครพรรคฝ่ายค้านเนี่ยรีบไปวิ่งหาอากรสแตมป์กัน <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะเกือบจะหาไม่ทันด้วยเพื่อที่จะสมัครก่อนที่จะถึงเวลาที่จะปิดทั้งหลายทั้งปวงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ฝ่ายค้านนะคะเขาเก็บ <laughs> จดมาเรื่อยๆค่ะว่ามันมีอะไรบ้างที่แปลกเหลือเกินในการเลือกตั้งครั้งนี้
Do you suspect vote rigging?
Well, they would not that I suspect. We have given evidence.
Yeah.
One small house, one room flat
Yep.
in near Kuala Lumpur has 143 voters.
Oh. Uh-huh.
Okay?
Yep.
And we have people in one small district, 200 voters aging more than 125 years.
Uh-huh.
This is the world record. We have most. <laughs>
Yeah. So has the government taken action or the election commission?
Well, they say they look at it. I think they will look at it in 2009.
<laughs> ผลการเลือกตั้งของมาเลเซียครั้งนี้ก็คงจะไม่ได้ถึงขั้นเปลี่ยนรัฐบาลหรือว่าเปลี่ยนผู้นำแต่ว่าอยู่ที่ว่าฝ่ายค้านจะสามารถที่จะ ยึดที่นั่งได้เพิ่มจากเดิมมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ถ้าเป้าหมายก็คือว่าไม่ให้ฝ่ายรัฐบาลได้2ใน3ถ้าสำเร็จก็ถือว่าเป็นคลื่นลมทางการเมืองครั้งใหญ่ต่ออัมโนและต่อฐานของนายกรัฐมนตรีอับดุลละบัดดาวี แต่ว่าถ้าหากฝ่ายค้านไม่สำเร็จ ก็ยังไม่ได้แปลว่ารัฐบาลจะสามารถสบายใจได้ เพราะว่ารัฐบาลมาเลเซียเผชิญกับแรงกดดันหลายด้านหนึ่งคือเรื่องเศรษฐกิจสองคือเรื่องคอร์รัปชันซึ่งมีข้อกล่าวหาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสามก็คือเรื่องของ เชื้อสายพันธุ์และชนกลุ่มน้อยในมาเลเซียที่ต้องการที่จะให้รัฐบาลดูแลตัวเองใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้จึงกลายเป็นประเด็นที่ทำให้นายกรัฐมนตรีอับดุลละบัดดาวีนั้นต้องยุบสภาก่อนกำหนด เกือบปีทีเดียวครับ การทำเช่นนี้เพื่อต้องการยึดฐานอำนาจเสียงในสภาให้สามารถอยู่ต่อไปอีก 5 ปี เพราะว่าถ้าปล่อยให้ปัญหานี้เรื้อรังแล้วก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงกำหนดเลือกตั้งเดิมเนี่ยซึ่งเป็นเวลาอีกหลายเดือนข้างหน้าเนี่ย ฐานของอัมโนจะสั่นคลอน และโอกาสที่จะต่ออีก 5 ปีนั้นก็จะยากยิ่งขึ้น หรือไม่ในอัมโนเองก็อาจจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคซึ่งแปลว่าจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีด้วย ฉะนั้นที่เราเกาะติดเรื่องนี้เพราะว่ามีความละม้ายคล้ายกันหลายอย่าง แต่ขณะเดียวกันก็มีประเด็นปัญหาระหว่างไทยมาเลเซีย ทั้งในแง่ของความเป็นมิตร เป็นเพื่อนบ้าน เป็นสมาชิกอาเซียน และมีความผูกพันกันมากมายหลายด้าน โดยเฉพาะ ความมั่นคงตรงชายแดน ปัญหาภาคใต้ของเราก็มีส่วนพัวพันเกี่ยวกับ สิ่งที่เกิดขึ้นในอีกด้านหนึ่งของชายแดนของมาเลเซีย ผลการเลือกตั้งครั้งนี้อยู่ที่ว่ากาลันตันตรังกานูจะเป็นของฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ตรังกานูตอนนี้เป็นของรัฐบาลแย่งจากฝ่ายค้านพรรคปาสได้ แต่ครั้งนี้ถ้ากาลันตันฝ่ายค้านยังครองต่อไปได้ ก็แปลว่ารัฐบาลของนายกรัฐมนตรีอับดุลเลาะห์ไม่สามารถจะเข้ามาเจาะพื้นที่ นโยบายจากรัฐบาลกลางที่กัวลาลัมเปอร์ก็อาจจะไปไม่ถึงที่รัฐกาลันตัน ซึ่งติดกับเรา แล้วก็มีความรู้สึกไม่ไว้เนื้อเชื่อใจแต่เดิม ระหว่างพรรคฝ่ายค้านของมาเลเซียกับรัฐบาลที่กรุงเทพของไทย ก็ยังฝังลึกๆอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่มีการพูดอย่างเป็นทางการ นายกรัฐมนตรีอับดุลละห์พยายามจะยื่นมือมาจับมือกับรัฐบาลในประเทศไทย ตั้งแต่ อดีตนายกรัฐมนตรีหลายคนที่ผ่านมา ครั้งนี้อยู่ที่ว่าผลการเลือกตั้งออกมาจะทำให้ตรงชายแดนระหว่างมาเลเซียกับไทยนั้น จะมีตัวแทนของรัฐบาลหรือฝ่ายค้านกันแน่ครับ
และการเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับชี้วัดด้วยนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยคนมาเลเซียยังให้การสนับสนุนคุณอันวาอิบราฮิมอดีตรองนายกรัฐมนตรีมากน้อยขนาดไหนด้วย การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องเทหมดหน้าตักนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ
เอาอะไรหลายอย่างไปเสี่ยงไปชี้วัดชี้เป็นชี้ตายกันเลยแหละในแง่ของชีวิตทางการเมืองของตัวเองเอาไว้อันวาอิบราฮิมก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ Dato Radzi, do you think Anwar Ibrahim would be able to make a political comeback?
Do you think Anwar Ibrahim will make to come back?
Yep.
I don't think so.
Why not?
Anwar is dead politically?
I think so.
If on March the 8th you failed to break the two-thirds majority of the National Front, would you consider that a personal defeat?
Well, I'm more optimistic than that.
You're not going to concede defeat before the real defeat.
Yes. <laughs>
ผลออกมาอย่างไรเราจะติดตามวิเคราะห์นะครับ ทั้งในรายการชีพจรโลกรายสัปดาห์ และในรายการชีพจรโลกรายวันทางช่อง 9 แห่งนี้แหละครับ
ก่อนจากกันไปชมสารคดีสั้นเรื่องของพลังงานในงาน GasTech 2008 ซึ่งปีนี้ไทยเป็นเจ้าภาพค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับ คุณวีนารัตน์กับผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
10-13 มีนาคมนี้ไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดงานด้านพลังงานที่มีความสำคัญระดับโลกค่ะ นั่นก็คืองาน GasTech 2008 ซึ่งเป็นการประชุมวิชาการและแสดงนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับก๊าซธรรมชาติอย่างครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติเหลว หรือที่เรียกกันว่า LNG ก๊าซปิโตรเลียมเหลว หรือที่เรียกกันว่า LPG รวมทั้งการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆของอุตสาหกรรมก๊าซธรรมชาติโดยในงานนี้นะคะก็จะมีผู้นำด้านพลังงานทั้งจากภาครัฐและเอกชนจากทั่วโลกมารวมตัวกันเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การวิจัยพัฒนารวมถึงยุทธศาสตร์และก็เทคโนโลยีที่สำคัญค่ะก็เป็นการร่วมกันกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมก๊าซธรรมชาติภายในงานนี้ค่ะ GasTech 2008 ประเด็นสำคัญที่น่าจับตามองจาก GasTech 2008 ในปีนี้คือผู้นำขององค์กรในระดับโลกและภูมิภาคต่างๆจะมีมุมมองอย่างไรต่อภาวะราคาก๊าซธรรมชาติที่จะต้องปรับตัวเพิ่มขึ้นตามราคาน้ำมัน หรือการปรับตัวและการรวมตัวในเชิงธุรกิจเพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน อาทิเอ็ดมุนด์ ดาวโกรู ประธานกลุ่มโอเปกหรือจอห์นแก๊สประธานเชฟรอนเทสโกโกลบอลแก๊สที่จะมาร่วมในงานนี้เป็นต้นสำหรับในส่วนนิทรรศการจะเป็นการนำเสนอนวัตกรรมความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของพัฒนาการด้านผลิตภัณฑ์และอุตสาหกรรมของก๊าซธรรมชาติจากบริษัทชั้นนำทางด้านธุรกิจก๊าซธรรมชาติจากทั่วโลกกว่า 300 รายที่จะมาร่วมแสดงภายในงานนี้นอกจากนี้สิ่งที่น่าสนใจของการแสดงนิทรรศการอีกประการหนึ่งก็คือวิธีการนำเสนอรูปแบบของนิทรรศการที่แต่ละแห่งจะสร้างความเป็นเอกลักษณ์ของตนเองเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เข้าร่วมงานอย่างเช่นที่กาตาร์เคยนำเสนอในรูปแบบของกระโจมที่สื่อถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือ BP ที่เคยนำเสนอในรูปแบบของการร้องโอเปร่าผสานกับเครื่องดนตรีคลาสสิกในงาน GasTech 2006 ที่อาบูดาบีเป็นต้นสำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดงาน GasTech 2008 ของประเทศไทยครั้งนี้เสมือนเป็นการประกาศศักยภาพความพร้อมของกลุ่มปตท.ในการก้าวสู่การเป็น International Player ที่พร้อมจะเข้าไปลงทุนทำธุรกิจในต่างประเทศรวมทั้งการบริหารจัดการธุรกิจก๊าซธรรมชาติให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ดังนั้น Gastech 2008 ที่จะจัดขึ้นในประเทศไทยในวันที่ 10 ถึง 13 มีนาคมที่จะถึงนี้ คืออีกก้าวสำคัญของปตท.ค่ะ ในการก้าวเข้าสู่เวทีการค้าโลกอย่างเต็มภาคภูมิ โดยมีเป้าหมายสำคัญในการที่จะสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศไทยอย่างยั่งยืน ภายใต้การดำเนินงานของกลุ่มปตท.